เที่ยวจากทั่วทุกสารทิศแห่เที่ยวชมเมืองสีม่วงใจกลางย่านเศรษฐกิจในตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีที่ทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีเนรมิตเปลี่ยนอาคารบ้านเรือนเป็นสีม่วงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายหลังจากการที่ทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีร่วมกับชาวอุทัยธานีเนรมิตเปลี่ยนสีของอาคารบ้านเรือนบริษัทห้างร้านเป็นสีม่วงซึ่งเป็นสีประจำพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบห้ารอบ หกสิบ พรรษา ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศแห่มาเที่ยวเมืองอุทัยธานีชมบ้านเมืองสีม่วงทั้งเมืองกันอย่างเนืองแน่น จากเคยที่เป็นเมืองที่สงบเรียบง่ายโดยนักท่องเที่ยวได้นำกล้องโทรศัพท์กล้องบันทึกภาพบันทึกความสวยงามของอาคารบ้านเรือนที่เป็นสีม่วงทั้งอาคารไม้เก่าตึกเก่าแก่ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม โดยเฉพาะจุดวงเวียนน้ำพุที่เปลี่ยนสีน้ำพุเป็นสีม่วงด้วยและบริเวณดังกล่าวยังติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ขนาดใหญ่ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นจุดเด่นอย่างสวยงามและอีกจุดหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กันที่บริเวณลานสแกกรังฝั่งตรงข้ามวัดอุโปสถารามหรือวัดโบสถ์โบราณสถานและสถานที่สำคัญท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีติดกับตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานี ตึกรามบ้านช่องจะเป็นสีม่วงทั้งหมดและบริเวณลานสแกกรังที่มีจุดถ่ายภาพที่เป็นน้ำพุสีม่วงเช่นกัน พร้อมทั้งจะได้ชมความงามของโบราณสถานฝั่งตรงข้าม จะได้ชมทิวทัศน์ของชุมชนชาวแพสองฝั่งแม่น้ำสแกกรัง ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมเมืองสีม่วงต่างปลาบปลื้มและแสดงความชื่นชมถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดี